ค่ะ
นะคะ
ทีนี้เป็นบทสักวานะคะสักวานะคะนิยมใช้ยังไงนะคะร้องกันตอนไหน เล่นกันตอนไหนนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้
เรียนนะคะ
วันนี้ใช้นะคะในรอบแรกนะคะในวันนี้คุณครูนี้จะพาอ่านก่อนนะคะจะพาอ่านก่อนเดี๋ยวเด็กๆอ่านตามครูนี้นะคะส่วนในชั่วโมงต่อไปในสัปดาห์หน้านะคะให้เด็กๆอ่านเองนะคะวันนี้เหมือนพาอ่านเนาะแล้วเด็กๆไปฝึกอ่านเพิ่มเติมทีนี้มาดูนะคะอ่านตาม
นะคะ
รื่นรสสักวาแสนอ่อนหวาน
รื่นรสสักวาแสนอ่อนหวาน
กลอนขับขานสนอล้ำเกินคำไข
กลอนขับขานสนอลำเกินขับไข
ดังถ้อยคำไพ
ไพเราะหู
ชื่นชูใจ
ดังไพเราะหูชื่นชูใจ
รู้จักใช้วาจาดีมีคนชม
รู้จักใช้ในวาจาคนชมมีคนชม
ฝึกนะคะอย่าง่วงวันนี้รู้ว่าพอบ่ายมาแล้วจะง่วงละตอนนี้นะคะทีนี้ไปต่อนะคะถ้าเด็กๆเห็นภาพอะไร
เป็นเสียงสะท้อนค่ะ
ภาพนี้น่าจะเป็นที่ไหนเนี่ย
ที่ตลาดค่ะ
ที่ตลาดทีนี้เรามาดูในตลาดมีอะไรบ้าง
มะม่วงค่ะมะม่วง
มีกล้วยด้วยค่ะมีปลาด้วย
มะม่วงกล้วยแล้วก็ทุเรียน
ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นผักแครอท
นะคะก็มีหลายๆอย่างคำว่าตลาดหมายถึงใครมีสินค้าอะไรก็เอามาวางขายทีนี้เด็กๆดูลุงอ้วนๆคนนี้คิดว่าลุงคนนี้เขาทำอะไรคะ
เขาทำตะกร้าค่ะ
เขาทำตะกร้าอยู่ค่ะ
เขาทำตะกร้าอยู่คิดว่าตะกร้านี่เขาทำมาจากอะไรคะ
มาจากไม้ไผ่
เตียงหรือไม้ไผ่ค่ะ
บางคนบอกว่าทำมาจากหวายบางคนทำมาจากไม้ไผ่ซึ่งคำว่าหวายกับไม้ไผ่นะคะ ก็เป็นต้นพืชนะคะที่มีตามธรรมชาติ คนสมัยก่อนยังไม่มีเทคโนโลยี ยังไม่รู้จักการยังไม่มีเครื่องมือที่จะนำเอาพลาสติกนะคะมาหล่อมาขึ้นรูปเป็นตะกร้าเหมือนทุกวันนี้ใช่ไหม คนสมัยก่อนก็เลยนำต้นหวายแล้วก็ไม้ไผ่นะคะ ซึ่งมีความอ่อนในตัวแต่ก็มีความเหนียวแข็งแรงนะคะดัดเป็นรูปทรงอะไรก็ได้ สามารถนำมาสานเป็นตะกร้านะคะ เอาไว้ใช้งานได้
นะคะ
ทีนี้ต่อนะ
ค่ะเสียงคุณครูมันสะท้อนค่ะ
เสียงสะท้อนใช่ไหมคะ ทีนี้ฟังคุณครูนะคะ บ้านของลุงตลับอยู่ท้ายตลาด
บ้านของลุงตา
อยู่ท้ายตลาดท้ายตลาด
มีลำคลองเล็ก
ลำคลองเล็ก
ๆไหลผ่าน
ไหลผ่าน
ลุงตลับเคยพูดกับเด็ก
ลุงตลับเคยพูดกับเด็ก
ๆอย่างติดตลกว่า
อย่างติดตลกว่า
เดิมที
เดิมที
ลุงอยู่ตลิ่งชัน
ลุงอยู่ตลิ่งชัน
ที่เรียกตลิ่งชัน
ที่เรียกตลิ่งชัน
เพราะลำคลอง ที่นั่นมีตลิ่งสูงชัน
ที่นั่นมีตลิ่งสูงชัน
วันหนึ่งลุงตลับ ตกจากตลิ่ง ลงไปในคลอง
ลงไปในคลอง
ถูกจระเข้ตัวหนึ่งไล่
ตัว
จนต้องหนีเตลิดมาอยู่ที่นี่
จนต้องหนีเตลิดมาที่นี่
ทุกวันนี้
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 ก็ยังเข็ดขยาดอยู่ไม่หาย
ก็ยังเข็ดขยาดอยู่ไม่หาย
ทีนี้คุณครูนี้ค่ะนะคะ ในเรื่องนี้แสดงว่า ลุงอ้วนๆคนนั้นชื่ออะไรคะ
ลุงตลับ
ชื่อว่าตลับหรือว่าลุงตลับนั่นเอง ลุงตลับอาศัยอยู่ที่ไหน
ที่ ตลาด
ขายอะไรคะ
ตลาดค่ะ
ขายตลาดใช่ไหมคะ ลุง ตลับนี้นะคะ เป็นคนที่ตลกนะคะ เป็นคนที่ตลกอารมณ์ดีนะคะ เด็กๆมักจะชอบมานั่ง แล้วก็ให้ลุงตลับนะคะ พูดเรื่องตลกตลกให้ฟังนะคะ ลุงตลับบอกว่า เมื่อก่อนบ้านลุงอยู่ตลิ่งชัน นะคะ ตลิ่งชันอยู่ในเขตหนึ่งของกรุงเทพนะคะ ลุงบอกว่าเหตุที่เรียกว่าตลิ่งชัน เพราะว่า ลำคลองที่นั่นนะคะ มีตลิ่งสูงชันเนาะ วันหนึ่งลุงก็ตกลงไปตกจากตลิ่งลงไปในคลองใช่ไหม ถูกจระเข้ไล่งับ จนต้องหนีเตลิดมาอยู่ที่ตลาด ถ้าเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะคำที่ครูนี้ขีดเส้นข้างล่างสีแดงนะคะ มักจะมีคำที่ มีเสียงอะ แต่มองเห็นรูปสระอะไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะคะคำที่มีเสียงอะแต่มองไม่เห็นรูปอะเขาเรียกว่า อะกึ่งเสียง นะคะอะกึ่งเสียงนะคะ เวลาพูดจะต้องพูดเร็วๆ เดี๋ยวคุณครูนี้จะลบก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายทีหลัง แต่ให้เด็กๆสังเกตว่า ในบทนี้เราจะเจอนะคะคำที่มีรูปสระ เสียงสระอะเยอะนะคะทีนี้ต่อไป นะคะ ลุงตลับสานตะกร้า
สานตะกร้า
และกระบุง
และกระบุง
ขายให้พ่อค้าในตลาด
ขายให้พ่อค้าในตลาด
เด็กๆชอบลุงตลับ
เด็กๆชอบลุงตลับ
เพราะเป็นคนตลก
เพราะเป็น
ลุงตลับยังร้องเพลงได้ไพเราะ
ลุงตลับ ร้องได้ไพเราะ
น่าฟัง
น่าฟัง
เพลงที่ร้องก็ชวนตลก
เพลงที่ ร้องก็ชวนตลก
และเป็นเพลงแปลก
และเป็นเพลงแปลก
ๆที่เด็กๆไม่เคยได้ยินมาก่อน
ที่เด็กๆไม่เคยได้ยินมาก่อน
ลุงตลับบอกว่า
ลุงตลับบอกว่า
ชอบร้องเพลงลำตัด
ชอบร้องเพลง
ลำตัด
เพลงฉ่อย
เพลง
เพลงอีแซว
เพลงอีแซว
บางทีลุงตลับ
บาง
ตลาด
ตลาด
ก็ร้องสักวาให้เด็กๆฟัง
ก็ร้อง
สักวาให้เด็กฟัง
ลุงจะร้องสักวาเพราะ
ลุงจะร้อง
ให้ฟัง
ให้ฟัง
เอาไหม
เอาไหม
ลุงตลับพูด
ลุงตลับพูด
อ่ะทีนี้ดูเด็กๆดูคำที่คุณครูนี้ขีดเส้นใต้นะคะคำที่หนึ่งคำว่าเพลงลำตัด นะคะคำที่สองคำว่า เพลงฉ่อย นะคะเป็นยังไงเพลงฉ่อยคำที่สามคำว่าเพลงอีแซวนะคะสามคำนี้เด็กๆเคยได้ยินไหม ไม่เคยนะคะส่วนมากเราก็จะฟังเพลงอะไรคะสตริงนะใช่ไหมหมอลำเคป๊อปเพลงเกาหลีใช่ไหม ทีนี้เพลงเหล่านี้ย่อมไม่คุ้นหูนะคะเพลงสามเพลงนะคะที่คุณนี้พูดถึงนะคะเป็นเพลงที่ใช้ร้องโต้ตอบกันในงานรื่นเริงในสมัยก่อนไม่มีหมอลำไม่มีรถแห่นะคะจะต้องอาศัยจังหวะการร้องโต้ตอบกันแล้วก็ใช้มือปรบเป็นเสียงดนตรีนะคะอ่ะทีนี้นะคะลุงตลับบอกว่า ลุงจะร้องบทสักวาให้เพราะๆให้ฟังนะคะ ทีนี้เด็กๆเลยถามว่าสักวานี่เป็นอย่างไรหรือครับลุง เด็กชายสงสัย ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน ลุงบอกว่า งั้นหนูก็ลองฟังดู ลุงจะร้องให้ฟังเดี๋ยวนี้ล่ะนะคะ พอพูดจบ ลุงตลับก็ขยับตัวตรง แล้วเริ่มร้องสักวาให้เด็กๆฟัง เด็กๆอยากฟังไหมคะ
อยาก
อยากฟัง
อยากฟัง ทีนี้ดูว่าจะฟังได้ไหม อยากฟังนะคะ เดี๋ยวคุณครูนี้ก็พยายามกำลังจะเปิดให้เด็กๆฟังนะคะ ดูว่าครูนี้จะเปิดได้ไหม
15 นาทีแล้วค่ะ
ทีนี้นะคะ ลองฟังเสียงดูนะ ทีนี้คุณครูนี้เปิดให้ดูนะคะ ถ้าเด็กๆอยากฟังเพิ่มเติมนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะกดเข้าไปใน YouTube นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าสักวา คำว่าบทสักวานะคะ ลองฟังดูนะ
แอนพจมานที่หวานหอม กลิ่นประทีปเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมติดโนมด้วยลมลม แม่ลอลามยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชร ต้องเข็ดขม ผู้ดีไพรไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้า ระอาเอ่ย
เรียนไทยบายครูป๊อกกี้ มาเรียนภาษาไทยกันค่ะ
ตัก
ทีนี้นะคะ เมื่อกี้เด็กๆได้ยินชัดไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินชัดนะคะ ทีนี้คุณครูนี้ฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆมา พอมีเวลาว่างนะคะ ให้เรา ดูใน YouTube นะคะ แล้วก็กดเข้าไปว่าเป็นบทสักวานะคะ ทีนี้คุณครูนี้ให้เด็กๆดูนะคะ เขาสักวาในบทนี้สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้ วานที่หวานหอมนะคะโอเค เดี๋ยวครูนี้จะอธิบายเพิ่ม เดี๋ยวคุณครูนี้นะคะ จะให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบ แล้วคุณครูนี้จะอธิบายความหมายเพิ่มเติมอีกนะคะ
กวาวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประทีปเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม่ลอลามยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชร ต้องเข็ดขม ผู้ดีไพรไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้า ระอาเอ่ย
เป็นยังไงบ้างคะเพราะไหม
ครับ
ไพเราะมากนะคะ เป็นเอกลักษณ์นะคะของการ สร้างสรรค์คำในสมัยก่อนนะคะ เด็กๆไปฟังย้อนหลังได้นะคะ ไปเปิดใน YouTube ได้ ทีนี้นะคะคุณครูนี้ขออธิบายเพิ่มเติมในบทสักวาบทนี้นะคะ ทีนี้ดูนะคะ ในบทสักวาบทนี้นะคะ เขาบอกว่าสักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอมนะคะ อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม้ล้อลามหยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชร ต้องเข็ดขม ผู้ดีใคร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์นะคะ ใครฟังลมเมินหน้าระอาเอยนะคะ ทีนี้คุณนี่อธิบายว่า เขาบอกว่า พจมาน พจมานคำนี้หมายถึงคำพูด คำพูด ลองดูนะคะพจมานนี้คำพูดเขาถามว่าคำพูดหลายๆอย่างเป็นหมื่นคำแสนคำนะคะ ก็ไม่เหมือนคำพูดหนึ่งคำที่มัน หวานมันหอมนะคะ เช่นคำเนาะเวลามีคนที่คนหนึ่งมายกยอมมาชมเรา เรารู้สึกเป็นยังไงคะ ดีใจไหมคะ ดีใจเนาะเวลามีคนมาชมว่าอุ๊ยเราเป็นยังไงน่ารักจังใช่ไหมพูดเพราะนะคะ ครูนี้เชื่อว่าวันนั้นทั้งวันเราจะยิ้มแก้มไม่หุบเลยนะคะ คำพูดเป็นร้อยๆเป็นหมื่นเป็นแสนคำก็ไม่สู้เพียงหนึ่งคำที่ หวานหอมนะคะคำพูดที่ หวานคำพูดที่เอาอกเอาใจเรานะคะเปรียบเสมือนกับกลิ่นประเทียบประเทียบคือกลิ่นธูปนะคะกลิ่นดอกพะยอมนะคะ ซึ่งมันจะหอมได้นานนะคะกลิ่นดอกพะยอมหอมนานมากนะคะถ้าใครเคยสังเกตนะคะต้นพะยอมอยู่โรงเรียนเรามีอยู่หนึ่งต้น นะคะ ช่วงนี้ยังไม่เป็นดอกนะดอกพะยอมเขาจะออกดอกในช่วงเดือนมีนานะคะถ้าใครจำได้เนาะ หอมมากเลยนะคะซึ่งดอกกลิ่นของดอกพะยอมนี้จะหอมนานนะคะเขาบอกว่าแม้บางคนที่พูดคำหยาบ นะคะเมื่อแม้พูดคำหยาบเพียงแค่หนึ่งคำนั่นก็หมายถึงทำให้คนอื่นๆไม่ชอบไม่ปลื้มนะคะ คำพูดคำหยาบเพียงหนึ่งคำเปรียบเสมือนกับบอระเพ็ดนะคะซึ่งมันขม บอระเพ็ดคือต้นสมุนไพรชนิดหนึ่งมีรสชาติขมนะคะแล้วก็ไม่มีใครชอบเลย ในบทกลอนนี้เขาถึงบอกว่า ให้เราเป็นคนที่พูดจาด้วยคำพูดที่ไพเราะนะคะไม่ให้พูดจาด้วยคำพูดที่หยาบนะคะ เมื่อไหร่ที่เราพูดคำหยาบปุ๊บจะไม่มีใครชอบไม่มีใครชม ทีนี้ไปต่อนะคะเดี๋ยวคุณครูนี่อ่านให้ฟังนะคะเสียงร้องสักวาของลุงตลับนี้นะคะสดใสไพเราะและได้จังหวะนะคะเด็กๆพากันตั้งใจฟังนะคะ สักวาที่ลุงตลับร้องให้ฟังนั้น ไม่ค่อยตลกเท่าไหร่ในวันนี้แต่ มีความหมายชวนให้คิดนะคะซึ่งความหมายชวนให้คิดในวันนี้ก็หมายถึงให้เรารู้จักการพูดคำที่ไพเราะไม่พูดคำหยาบใช่ไหมคะ ทีนี้ลุงตลับถามว่าเอ้า ทำไมเด็กๆพากันเงียบหมดเลยล่ะลุงตลับก็แปลกใจมากเลย นี่ฟังลุงร้องไม่รู้เรื่องเลยเหรอ เด็กคนหนึ่งบอกว่า รู้ครับแต่ไม่ค่อยเข้าใจในคำนั้นเท่าไหร่ ลุงตลับก็เลยพยักหน้างึกๆรู้แล้วนะคะพยักหน้างึกๆนะคะ ลุงบอกว่า บทสักวานี้นะคะเป็นบทร้องของเก่านะคะเมื่อก่อนคนร้องนะคะจะลงไปนั่งในเรือ แล้วก็ร้องแบบโต้ตอบกันไปมานะคะเวลามีงานรื่นเริงเช่น งานรื่นเริงในที่นี้เช่นงานบุญกฐิน งานบุญออกพรรษานะคะ ในทุกวันนี้นะคะส่วนใหญ่ไม่ค่อยร้องบทสักวานะคะแล้วทำไมในหนังสือเรียนภาษาไทยถึงยังเอามาให้อ่าน เพื่อให้เด็กรุ่นหลังนะคะได้ทราบถึงนะคะความสวยงามของการใช้ภาษาของคนไทยนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆบอกว่า ลุงคุณลุงช่วยสอนให้หนูร้องเป็นได้ไหม ลุงบอกว่าได้สินะคะลุงตลับรีบตอบเลย และลุงตลับพูดว่า หนูรู้ไหมว่าบทสักวาที่ร้องให้ฟังเมื่อกี้ เป็นอย่างไร นะคะ มีเด็กชายคนหนึ่ง พูดขึ้นมาว่า สอนให้เรารู้จักนะคะในเรื่องของการพูดนะคะ ถ้าพูดดีพูดเพราะก็ มีคนชอบใช่ไหมคะแต่ว่า ถ้าพูดไม่ดีไม่เพราะก็จะไม่มีใครชอบ ทีนี้ต่อนะคะ ลุงตลับบอกว่าเด็กๆเก่งมากเลยนะคะจากนั้น เมื่อกี้มีใครพูดอะไรขึ้นมาคะมีถามอะไรคนนี้ไหม มีใครถามไหมคะ ไม่มีนะคะงั้นคนนี้ก็จะต่อเลยเนาะจะได้จบนะคะ ในบ่ายวันนั้นนะคะ ถ้าใครที่เดินผ่านบ้านของลุงตลับนะคะ ทุกคนก็จะแปลกใจว่าเอ๊ะ วันนี้ทำไมเห็นมีเด็กๆมานั่งรุมล้อมลุมตลับเยอะจังเลยนะคะ แล้วเด็กๆกลุ่มนั้นก็พากันร้องบทสักวานะคะเสียงดังไปทั้งย่านตลาดเลย ทีนี้คุณครูนี้จะ ปิดตรงนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะคุณครูนี้